สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ เด้อ บุญบ้านเฮาครับ เฮ็ดบุญนำกันครับ ผม ณ วัดจันทรังสีนะครับ วันที่ 15 เมษา วันสงกรานต์ครับ วันที่ 15 ก็มีรถแห่นะครับผม รถแห่พระครับผม แห่ผ้าป่าพร้อมครับผม วันที่ 15 ขอเชิญทุกท่านมาเอาบุญนำกันนะครับ เด้อ วันที่ 15 เมษาครับพี่น้อง ผ้าป่านี่ก็เป็นผ้าป่าสร้างพระวิหารให้หลวงพ่อใหญ่ครับผม คู่บ้านคู่เมืองของบ้านแบงครับผม โซน 2 บ้านเฮานะครับผม บุคคลใดมีจิตศรัทธาครับ ร่วมบุญ ขอเชิญได้นะครับผม
องค์มาตาพุทธะพระแม่กวนอิม โพธิสัตว์โปรดคุ้มภัยพระผู้เมตตา กาลเวลาเดินมาถึงช่วงอันวิกฤต ชีวิตคนลำเค็ญต้องทุกข์ร้อนมาจิตใจหมองเศร้า โรคภัยตามเป็นเงา ทั้งเขาทั้งเราทั่วกัน โลกดังเหมือนถูกลงทัณฑ์ ซึ่งทางนั้นสวรรค์ฟ้าดินทรงบัญชา นำพาโลกามา มาถึงคราใช้คืนพ้นเวรกรรมเก่ากลับสู่ผลการทำลายโลกาของผู้คนนานา เคยทำความซึมเศร้าให้โลก ธรรมชาติโลกเราขาดสติมุ่งคิดทำลาย ฆ่าผลาญทั้งสัตว์โลกและพืชพันธุ์ โค่นต้นไม้พืชล้มตายไปมากมาย เพราะใครเราทำนอกจากมนุษย์เราทำ ให้ปวงธรรมชาติจนโรยรามานานปี ที่ผู้คนล้วนสร้างผลกรรมกันเรื่อยมา เพียงเพราะความสุขตนผู้คนล้วนเห็นแก่ตัว ใจคนเมามัว มัวระเริงเลิงลงไปในอำนาจ ขาดเสียซึ่งเมตตาธรรม ทุกข์ซ้ำซ้อนสังคมปั่นป่วน ใจมุ่งคิดทำลายซึ่งกันและแบ่งชั้นชาติพันธุ์ อ้างกล่าวคำองค์ศาสดา อ้างความชอบในศาสนา เพื่อประหารเพื่อนร่วมโลกาให้แหลกเพียงตามความศรัทธา ทั้งที่องค์พระท่านมิได้สอนสั่ง ใจคนไม่ลึกซึ้งในคำสั่งสอนจึงโง่ เวลาหลงมัวเมาเฝ้าคิดทำลาย โลกเสียหายไม่รู้สิ้น ก็มาตาองค์สมเด็จพุทธะ พระผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่โปรดทรงเมตตา ให้โลกาศีลธรรมคืนมา ความทุกข์ทนร้อนรนของคนทั่วทั้งโลกา ได้โปรดทำให้โลกสมดุล ขอพึ่งบุญบารมีองค์พระแม่ช่วยเผื่อแผ่อุบัติภัยใดๆให้ช่วยพันแปรขอพระแม่แผ่บุญเกื้อหนุน เพื่อความสุข เพื่อปัดเป่าเครื่องร้อนของไฟร้ายในใจคน จงบรรเทาเบาบางความทุกข์ความ